คุณเชื่อไหมครับว่า อินเทอร์เน็ตของไทยถูกขายข้ามประเทศ และมีใบเสร็จยืนยัน ใช่ครับ ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นหลักฐานจริง คำถามคือ ใครกล้าทำใครได้ประโยชน์ และใครกำลังทำเป็นมองไม่เห็น โอ้ย ถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกเปิด พรุ่งนี้มันอาจเกิดซ้ำในขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม นี่คือรายงานข่าวที่ไม่อยากให้คุณฟังแค่ผ่านๆ เพราะทุกประโยคหลังจากนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่า ความมั่นคงของประเทศ ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ไม่ควรถูกทำให้เงียบ
วันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญคำถามที่หนักที่สุดคำถามหนึ่งในประวัติศาสตร์ไซเบอร์ ใครกำลังขายสัญญาณอินเทอร์เน็ตของไทยให้ต่างประเทศ และทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ตำรวจไซเบอร์ และหน่วยงานกำกับดูแลด้านโทรคมนาคม การตรวจค้นตู้เซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเอกชนรายใหญ่ในประเทศไทย สิ่งที่พบไม่ใช่แค่สายสัญญาณ ไม่ใช่แค่ข้อมูลทางเทคนิค แต่คือหลักฐานทางการเงิน ใบเสร็จ ใบเสร็จที่ระบุชัดว่ามีการเรียกเก็บเงินจากการปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศกัมพูชา นี่ไม่ใช่ข้อสงสัย ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่การคาดเดา แต่มันคือเอกสารจริง และเมื่อข้อมูลนี้ถูกยืนยัน หน่วยงานรัฐยอมรับตรงกันว่า บริษัทเอกชนของไทยเคยถูกจับได้มาแล้ว เคยถูกเรียกเข้าชี้แจง เคยถูกตักเตือน เคยถูกปรับตามมาตรการทางการปกครอง หลังจากนั้น บริษัทดังกล่าวหยุดปล่อยสัญญาณ อย่างน้อยในสายตาของเจ้าหน้าที่ แต่ไม่นานความจริงก็ปรากฏอีกครั้ง สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไทยกลับไปโผล่ในกัมพูชาเหมือนเดิม นี่ไม่ใช่ความผิดพลาด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการกระทำซ้ำ คำถามจึงเกิดขึ้นทันที ถ้ารู้ว่าผิดกฎหมาย ถ้ารู้ว่าถูกจับได้มาแล้ว ถ้ารู้ว่าถูกเตือนแล้ว ทำไมยังกล้าทำอีก และทำไปเพื่ออะไร ในกฎหมายไซเบอร์ของไทยมีข้อห้ามชัดเจน ห้ามนำ ไอ พี address ของไทยไปใช้ในต่างประเทศ เหตุผลไม่ใช่เรื่องเทคนิค แต่เป็นเรื่องเงิน เรื่องอาชญากรรม และเรื่องความมั่นคง เพราะ ไอ พี ของไทยสามารถถูกใช้เพื่อโอนเงิน ทำธุรกรรมผิดกฎหมาย ฟอกเงิน หรืออาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ถ้าสัญญาณของไทยถูกใช้จากต่างประเทศ ใครจะรับผิดชอบ ประเทศไทย หรือบริษัทเอกชน เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบลึกลงไป สิ่งที่พบไม่ใช่แค่สัญญาณ แต่เป็นโครงสร้างที่ถูกวางไว้ มีเส้นทางสัญญาณ มีระบบเชื่อมต่อ มีการเรียกเก็บเงิน และมีเอกสาร เอกสารที่ยืนยันว่ามีการเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจริง นี่คือจุดที่เรื่องนี้เปลี่ยนจากข้อสงสัยเป็นคดีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่จัดการตั้งแต่แรก คำตอบของหน่วยงานรัฐคือ เราจัดการมาตลอด เราตรวจทุกวัน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงสัญญาณก็ถูกปิด เมื่อเจ้าหน้าที่เดินออกมา สัญญาณก็ถูกเปิดอีกครั้ง เหมือนเกมไล่จับระหว่างรัฐกับผู้บริการ และคำถามที่หนักกว่านั้นคือ ถ้าบริษัทแม่อ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น เราควรเชื่อหรือไม่ เมื่อบริษัทลูกในต่างจังหวัดสามารถปล่อยสัญญาณข้ามประเทศ โดยไม่มีใครรู้ หรือจริงๆแล้ว มีคนรู้ แต่เลือกที่จะเงียบ เพราะผลประโยชน์มีมูลค่ามากพอ วันนี้เรื่องนี้ยังไม่ถึงบทสรุป เพราะพยานหลักฐานยังอยู่ในกระบวนการรวบรวม แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ บทลงโทษไม่ได้หยุดแค่การปรับ แต่รวมถึงการพักใช้ใบอนุญาต และในระดับสูงสุด การเพิกถอนใบอนุญาต ถ้าบริษัทเอกชนรายใหญ่ถูกลงโทษในระดับนั้น มันจะไม่ใช่แค่ข่าวธุรกิจ แต่มันจะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนต่อทั้งอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทย และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่กว่านั้น ทำไมยังมีคนไทยที่กล้าส่งสัญญาณของชาติออกไปให้ต่างประเทศ มันเป็นแค่ธุรกิจ หรือมีอะไรอยู่เบื้องหลัง และถ้าเรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่บริษัทเดียว ถ้าเครือข่ายนี้ใหญ่กว่าที่คิด ประเทศไทยกำลังเผชิญอะไรอยู่กันแน่ เรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะสิ่งที่กำลังถูกเปิดเผย อาจเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง ตอนต่อไปคุณจะได้เห็นว่าเกมสัญญาณข้ามชาติไม่ใช่เรื่องเล็ก และคนที่อยู่เบื้องหลังอาจไม่ใช่ผู้บริการธรรมดา นี่ไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่นี่คือสัญญาณเตือนว่าใครบางคนกำลังเล่นกับระบบของประเทศ แล้วถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัว คุณอาจคิดผิด เพราะเมื่อสัญญาณของชาติถูกส่งขายออกไป สิ่งที่ถูกขายอาจไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ต แต่มันคืออำนาจ ความมั่นคง และอนาคตของประเทศ ตอนต่อไปความจริงจะชัดกว่านี้ และคำถามจะหนักกว่านี้ ถ้าคุณคิดว่านี่คือทั้งหมด คุณกำลังประเมินเรื่องนี้ต่ำเกินไป ติดตามต่อ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ควรถูกมองข้าม
หลังจากใบเสร็จถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ คำถามแรกไม่ใช่ใครทำแต่คือทำได้อย่างไร ในระบบที่มีกฎหมายมีการกำกับมีการตรวจสอบ คำตอบไม่ได้ซับซ้อนแต่มันน่ากลัวเพราะคำตอบคือเขารู้จุดอ่อนของรัฐ เจ้าหน้าที่ยอมรับเองว่ามีการตรวจทุกวัน ใช่ทุกวันแต่ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่สัญญาณก็ถูกปิด และทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เดินออกมาสัญญาณก็ถูกเปิดอีกครั้ง ไม่ใช่ครั้งสองครั้งแต่เป็นพฤติกรรมที่เกิดซ้ำซ้ำและซ้ำอีก นี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือการรู้ล่วงหน้ารู้ว่าใครจะมาตรวจรู้ว่าจุดไหนถูกจับตารู้ว่าควรปิดตอนไหนและเปิดตอนไหน คำถามคือใครบอก หรือใครมองไม่เห็นและใครเลือกจะไม่เห็น เมื่อหน่วยงานรัฐถูกถามตรงๆว่าทำไมไม่จัดการให้เด็ดขาดตั้งแต่ครั้งแรก คำตอบที่ได้สะท้อนความจริงอีกด้านหนึ่งของระบบ เราเข้มงวดเราเตือนเราออกตรวจแต่เขาหลบ ฟังดูเหมือนรัฐพยายามเต็มที่แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือการยอมรับว่า รัฐตามไม่ทัน และเมื่อรัฐตามไม่ทันคนที่ได้เปรียบคือใคร คำตอบไม่ใช่ประชาชนแต่คือผู้ถือสัญญาณ อินเทอร์เน็ตไม่ใช่แค่บริการมันคือโครงสร้างพื้นฐานมันคือเส้นเลือดของเศรษฐกิจและมันคือเครื่องมือของอาชญากรรม เมื่อสัญญาณของไทยถูกนำไปใช้ในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เป็นจุดเสี่ยงด้านอาชญากรรมไซเบอร์ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่รายได้แต่มันลากไปถึงการฟอกเงินการหลอกลวงการโอนเงินผิดกฎหมายและถ้าเงินพวกนั้นไหลผ่านระบบของไทยใครต้องรับผิดชอบ
เมื่อเจ้าหน้าที่ลงลึก พบว่านี่ไม่ใช่แค่สายสัญญาณเส้นเดียว แต่มันคือระบบที่ถูกจัดวางไว้ มีการเชื่อมต่อ มีการกำหนดเส้นทาง มีการเก็บเงินเป็นงวด ทุกอย่างเป็นระบบ และระบบแบบนี้ไม่สามารถเกิดจากการแอบทำของลูกน้องระดับล่าง มันต้องมีการอนุญาต ต้องมีการรู้เห็น หรืออย่างน้อยต้องมีการปล่อยผ่าน คำอ้างของบริษัทแม่ที่บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น จึงถูกตั้งคำถามทันที เพราะถ้าไม่รู้จริง แสดงว่าการควบคุมภายในล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่ถ้ารู้แต่เลือกจะไม่หยุด นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง และนั่นคือเรื่องที่อันตรายกว่า เพราะมันหมายความว่าผลประโยชน์มีน้ำหนักมากกว่ากฎหมาย มีคำถามหนึ่งที่ไม่มีใครตอบตรงๆ เงินจากสัญญาณเหล่านี้ไปอยู่ที่ใคร ใครได้ ใครเสีย และใครกำลังเสี่ยงเอาประเทศไปเป็นเครื่องมือ วันนี้กระบวนการสอบสวนยังไม่จบ พยานหลักฐานยังถูกเรียกเพิ่ม เอกสารบางส่วนยังไม่ถูกส่ง ทั้งที่มีการขอมาแล้วหลายวัน ยิ่งช้ายิ่งเพิ่มคำถาม และยิ่งทำให้สังคมเริ่มไม่แน่ใจ ว่าเรื่องนี้จะถูกจัดการจริง หรือจะถูกทำให้เงียบ เพราะชื่อของบริษัทไม่ใช่รายเล็ก แต่เป็นผู้บริการรายใหญ่ที่มีผลต่อระบบทั้งประเทศ ถ้าลงโทษจริง แรงสั่นสะเทือนจะเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่ลงโทษ สัญญาณที่ส่งออกไปอาจไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ต แต่มันคือสัญญาณว่ากฎหมายมีราคาต่อรอง และถ้าวันหนึ่งเรื่องนี้ถูกลืม มันจะกลายเป็นแบบอย่างว่าความผิดสามารถทำซ้ำได้ถ้ามีผลประโยชน์มากพอ ตอนนี้เราอาจยังไม่เห็นทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ นี่ไม่ใช่การกระทำของคนคนเดียว และไม่ใช่เหตุการณ์โดดๆ แต่มันคือเครือข่ายที่กำลังถูกเปิดโปงทีละชั้น และในตอนต่อไปคำถามจะไม่ใช่แค่ ใครทำแต่จะกลายเป็น ใครคุ้ม ใครหนุน และใครไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย นี่คือ ตอนต่อไปความจริงจะเริ่มชี้เป้า และชื่อที่ถูกพูดถึงอาจทำให้ทางประเทศต้องเงียบลงอีกครั้ง
ตอนนี้เรื่องไม่ได้อยู่แค่ระดับบริษัท แต่มันกำลังแตะเส้นแบ่งของกฎหมายความมั่นคงไซเบอร์ กฎหมายที่ถูกออกแบบมาไม่ใช่เพื่อจัดระเบียบธุรกิจ แต่เพื่อปกป้องประเทศ หนึ่งในข้อห้ามที่ชัดเจนที่สุดคือ ห้ามนำ ไอ พี address ของไทยไปใช้ในต่างประเทศ ไม่ใช่เพราะเหตุผลทางเทคนิค แต่เพราะ ไอ พี คือบัตรประชาชนของระบบดิจิทัล เมื่อ ไอ พี ของไทยถูกใช้งานจากต่างประเทศ ทุกการโอนเงิน ทุกการหลอกลวง ทุกธุรกรรมผิดกฎหมาย สามารถย้อนกลับมาชี้ว่าต้นทางคือประเทศไทย นั่นหมายความว่าชื่อของประเทศจะถูกผูกเข้ากับอาชญากรรม และนี่คือเหตุผลที่กฎหมายฉบับนี้ถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวด แต่ในคดีนี้ข้อห้ามนั้นถูกละเมิดไม่ใช่โดยบุคคลนิรนาม แต่โดยผู้บริการที่ถือใบอนุญาตจากรัฐ เมื่อข้อมูลถูกส่งต่อถึงตำรวจ การตรวจสอบไม่ได้หยุดอยู่แค่จุดปล่อยสัญญาณ แต่ขยายไปถึงเส้นทางการเชื่อมต่อทั้งหมด และสิ่งที่พบไม่ใช่การต่อสายแบบชั่วคราว แต่มันคือโครงสร้าง โครงสร้างที่มีการวางระบบกำหนดเส้นทาง ควบคุมปริมาณ และจัดการการเรียกเก็บเงิน นี่ไม่ใช่งานของคนคนเดียว และไม่ใช่การแอบทำแบบสมัครเล่น ระบบแบบนี้ต้องอาศัยความรู้ อำนาจ และการอนุญาต คำถามจึงหนักขึ้น ใครเป็นคนอนุญาต ใครเป็นคนมองผ่าน หรือใครเป็นคนสั่ง
เมื่อเจ้าหน้าที่สอบสวนพบว่ามีการใช้สัญญาณของไทยในพื้นที่ต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้เกิดขึ้นแค่ช่วงสั้นคำว่าทดลองจึงใช้ไม่ได้ เพราะนี่คือการใช้งานจริงในระดับธุรกิจ และเมื่อมีการใช้งานจริง ย่อมต้องมีผู้รับเงิน เงินจำนวนนี้ไม่ได้หายไป มันถูกเรียกเก็บ ถูกโอน และถูกบันทึกไว้ เอกสารการเงินจึงกลายเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุด เพราะต่อให้ใครปิดสัญญาณได้ แต่เงินปิดไม่ได้ เมื่อถูกถามว่าเรื่องนี้อันตรายแค่ไหนคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญชัดเจน ถ้า ไอ พี ของไทยถูกใช้ในอาชญากรรมข้ามชาติ ประเทศไทยอาจถูกมองเป็นต้นทาง และนั่นคือความเสียหายในระดับความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ ไม่ใช่แค่ชื่อเสียง แต่รวมถึงความร่วมมือด้านความมั่นคง ด้านการเงิน และด้านกฎหมาย ทั้งหมดอาจสั่นคลอน นี่คือเหตุผลที่หน่วยงานรัฐเริ่มพูดถึงมาตรการที่รุนแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะต้องการลงโทษ แต่เพราะไม่สามารถปล่อยให้ความเสี่ยงนี้ดำเนินต่อไป บทลงโทษที่ถูกพูดถึงจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก พักใช้ใบอนุญาต หรือในระดับสูงสุดเพิกถอนใบอนุญาต ซึ่งเท่ากับตัดออกจากระบบ และนี่คือจุดที่เรื่องนี้เริ่มกระทบทั้งอุตสาหกรรม เพราะถ้าลงโทษจริงจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ว่า ใบอนุญาตไม่ใช่เกราะป้องกัน แต่คือความรับผิดชอบ คำถามที่ยังค้างอยู่คือทำไมถึงต้องปล่อยให้เรื่องนี้เดินมาถึงจุดนี้ทำไมสัญญาณของชาติถึงถูกนำไปใช้เหมือนเป็นของส่วนตัว และทำไมผลประโยชน์ถึงดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากกว่าความมั่นคง ตอนนี้การสอบสวนกำลังขยายผล ไม่ใช่แค่หาคนผิด แต่หาคนที่เกี่ยวข้อง หาคนที่ได้ประโยชน์ และหาคนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย เพราะถ้าระบบนี้ถูกสร้างขึ้นจริง มันย่อมไม่จบที่บริษัทเดียว และถ้าเครือข่ายนี้ใหญ่กว่าที่คิด คำถามต่อไปจะไม่ใช่แค่ใครขายสัญญาณ แต่คือใครใช้ ใครคุม และใครได้กำไรจากมัน ตอนต่อไปชื่อบางชื่อจะเริ่มชัดขึ้น และแรงสั่นสะเทือนอาจไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด
เมื่อเรื่องนี้เดินมาถึงจุดหนึ่งคำอธิบายที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้มากที่สุด คือคำว่าไม่รู้ไม่เห็น บริษัทแม่ชี้ไปที่บริษัทลูก ชี้ไปที่พื้นที่ ชี้ไปที่ระดับปฏิบัติการ และบอกว่าไม่ได้รับรู้ ไม่ได้สั่งการ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่คำถามคือ ถ้าไม่รู้จริง เรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะสิ่งที่ถูกค้นพบไม่ใช่แค่การต่อสายแบบลับๆ แต่มันคือระบบที่ต้องใช้ต้นทุน ใช้โครงข่าย และใช้สิทธิในการเข้าถึง สิทธิที่ไม่ได้อยู่ในมือพนักงานระดับล่าง แต่ผูกอยู่กับโครงสร้างบริษัท และนี่คือเหตุผลที่คำว่าไม่รู้ไม่เห็น เริ่มฟังไม่ขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบลึกลงไป สิ่งที่ปรากฏคือเอกสาร เอกสารการเรียกเก็บเงินค่าเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต เอกสารที่มีตัวเลข มีรอบบิล มีการบันทึก เอกสารที่ชี้ชัดว่านี่ไม่ใช่การแอบใช้ แต่เป็นการให้บริการ และเมื่อมีการให้บริการย่อมต้องมีการอนุมัติ คำถามจึงเปลี่ยนจากใครแอบทำเป็นใครอนุญาต หรือใครเลือกจะไม่ห้าม เพราะในระบบองค์กรขนาดใหญ่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยลำพัง การเปิดระบบต้องมีสิทธิ การปล่อยสัญญาณต้องมีการควบคุม และการเรียกเก็บเงินต้องผ่านขั้นตอน ถ้าบริษัทแม่ไม่รู้ แปลว่าระบบควบคุมภายในล้มเหลวอย่างรุนแรง แต่ถ้ารู้แล้วปล่อยให้เกิด นั่นคือการตัดสินใจ และนั่นคือสิ่งที่กฎหมายให้ความสำคัญที่สุด เจ้าหน้าที่รัฐยอมรับตรงไปตรงมา รอบนี้เป็นรอบที่เถียงไม่ได้ เพราะหลักฐานไม่ได้อยู่แค่ในสายสัญญาณ แต่อยู่ในบัญชี
เงินคือสิ่งที่โกหกยากที่สุด คุณสามารถปิดสวิตช์คุณสามารถถอดสาย แต่คุณไม่สามารถลบเส้นทางเงินได้ง่าย ๆ และเมื่อเส้นทางเงินถูกเปิดออกคำถามใหม่ก็ผุดขึ้นมาทันที เงินจำนวนนี้มากแค่ไหน ใครเป็นผู้รับ และไหลไปจบที่ใคร ในขณะที่การสอบสวนกำลังขยายผล สิ่งหนึ่งที่สังคมเริ่มรู้สึกคือความเงียบ เงียบจากฝั่งผู้ถูกกล่าวหา เงียบจากบางกลุ่มที่เคยออกมาโต้แย้งเร็ว ความเงียบนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่ในโลกของข่าว ความเงียบมักแปลว่ากำลังคิด คิดว่าจะอธิบายอย่างไร คิดว่าจะหยุดเรื่องนี้ตรงไหน หรือคิดว่าจะผลักภาระไปให้ใคร และนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เพราะการตัดสินใจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ว่ารัฐจะเดินต่อหรือจะถอย ถ้ารัฐเดินต่อ บทลงโทษจะไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือใบอนุญาต ถ้ารัฐถอย สัญญาณที่ส่งออกไปจะไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ต แต่คือสัญญาณว่าระบบสามารถต่อรองได้ และถ้าระบบต่อรองได้ คนที่เสียจะไม่ใช่บริษัท แต่คือประชาชน ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ขั้นตอนต่อไป การประชุม การพิจารณา และการตัดสินใจ เพราะไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ หรือเป็นบาดแผลเดิม และในตอนต่อไปคำถามจะไม่ใช่แค่บริษัทแม่รู้หรือไม่รู้ แต่จะกลายเป็น ใครได้ประโยชน์จากความเงียบนี้ ใครได้เวลาจากความล่าช้า และใครไม่อยากให้เรื่องนี้ไปถึงเส้นสุดท้าย ตอนต่อไปคือจุดตัดสินว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นคดีตัวอย่าง หรือจะถูกกลืนหายไปกับระบบเดิม เรื่องนี้เดินทางมาถึงจุดที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป เพราะเมื่อหลักฐานถูกวางลงบนโต๊ะคำถามก็ไม่ใช่ใครสงสัย แต่คือใครต้องรับผิด การสอบสวนไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับปฏิบัติการ แต่ไล่ขึ้นไปตามโครงสร้างอำนาจ เพราะระบบไม่เคยทำงานเอง ทุกสัญญาณที่ถูกเปิดต้องมีคนอนุญาต ทุกการเรียกเก็บเงินต้องมีคนรับรู้ และทุกการเพิกเฉยคือการตัดสินใจรูปแบบหนึ่ง วันนี้หน่วยงานรัฐยืนยันชัด บทลงโทษไม่ได้จำกัดแค่การปรับ แต่รวมถึงการพักใช้ใบอนุญาต และในระดับสูงสุด การเพิกถอนใบอนุญาต ซึ่งหมายความว่าบริษัทเอกชนรายใหญ่อาจถูกตัดออกจากระบบไม่ใช่ชั่วคราว แต่ถาวร นี่ไม่ใช่การลงโทษทางธุรกิจ แต่มันคือการปกป้องความมั่นคงของประเทศ เพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ใช่สินค้า มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจ การเงิน และความปลอดภัย ถ้าวันนี้รัฐเลือกที่จะอ่อน พรุ่งนี้ใครก็สามารถทำซ้ำได้ แต่ถ้าวันนี้รัฐเลือกที่จะเดินหน้า มันจะส่งสัญญาณไปถึงทุกบริษัท ว่าใบอนุญาตไม่ใช่ของประดับ แต่คือสัญญากับประเทศ คำถามสุดท้ายที่ยังค้างอยู่ในใจประชาชนคือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในระบบที่ควรจะรัดกุม และถ้าไม่มีใครถูกลงโทษอย่างชัดเจน ความเชื่อมั่นจะกลับมาได้อย่างไร เพราะสิ่งที่ประชาชนต้องการไม่ใช่คำอธิบายที่สวยงาม แต่คือความรับผิดชอบ วันนี้เรื่องนี้อาจยังไม่จบในทางกฎหมาย แต่ในทางสังคมมันได้กลายเป็นบททดสอบ บททดสอบว่าระบบกำกับดูแลของไทยเข้มแข็งแค่ไหน บททดสอบว่าผลประโยชน์จะมีน้ำหนักมากกว่าความมั่นคงหรือไม่ และบททดสอบว่าความเงียบจะถูกใช้แทนคำตอบอีกครั้งหรือเปล่า เพราะถ้าความจริงถูกกลบ มันจะไม่หายไป มันจะรอวันที่โผล่ขึ้นมาใหม่ในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเดิม รุนแรงกว่าเดิม และยากจะแก้ไขกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่เรื่องนี้ไม่ควรถูกลืม ไม่ควรถูกเลื่อน และไม่ควรถูกทำให้เงียบ เพราะสัญญาณที่ถูกขายออกไปอาจไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ต แต่มันคืออธิปไตยทางดิจิทัลของประเทศ